สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวหลายสิมาจัดเครื่องเนาะมาไว้เครื่อง ไว้เครื่องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ จะยังอียาหมอแหกแต่กระโปะ ก็ลึกอยู่ จังได้จังได้ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้บ่าวหลาในเด้อ เอาตัวนี้ว่ากิน
อืม อืม
หกเหื่อยเลยพี่น้องเอ้ย คือมีห้องมองทางไป
นั่นแหละ
แตกแล้วพี่น้องแตกแล้วแตกใน แก๊สแตก
แกเป็นยังไงวะ
ถึกน้ำฝน เมื่อยเมื่อยพี่น้องมีแต่แก๊ส จัดแก๊สคู่มือ วันนี้ได้หากิน โอเคโอเค ดี
นี่มันจะแตกดี
อ่า ดีแล้วดีแล้ว กิน นี่